สวัสดีค่ะ มาในรูปโฉมใหม่ของฝาผนัง นะคะ ที่อยู่ทางด้านหลังนี้ จากเมื่อวันเสาร์ที่แล้วที่วัดมีงานฉลอง ที่วัดพุทธวิหารอัมสเตอร์ดัมมาจัดตั้งอยู่ที่นี่ก็คือเมืองเปอร์เมเรนต์ได้ สิบเอ็ด ปีนะคะ ก็มีกิจกรรมที่ดีมากเจ้าภาพได้ถวาย เนี่ยค่ะเป็นภาพจิตรกรรมฝาผนัง เจ้าภาพมีเยอะมากเลยนะคะ ภาพทั้งหมดตามที่ทราบแล้วก็คือมี สิบแปด ภาพด้วยกัน แล้วก็ได้พาชมบอร์ดแล้วว่าภาพแต่ละภาพนั้นเป็นยังไง ซึ่งเป็นภาพสเก็ต นะคะ วาดคร่าวๆ แล้วหลังจากนั้นก็จะนำภาพ เอ่ออันนี้ค่ะที่เป็นที่วาด และเมื่อวันอังคารก็ได้ รบกวนอาจารย์ชลิตหรืออาจารย์ปราโมทนะคะ ได้เล่าให้ฟังถึงสถานการณ์ว่าตอนนี้ติดตั้งภาพเนี่ยเป็นอะไรยังไงแล้ว แล้ววันนั้นที่มาก็จะเป็นภาพข้างบนใช่ไหมคะ ข้างบนสุดเลย เป็นแผนที่อยุธยา แล้วก็หลังจากนั้น พุธพฤหัสศุกร์ แล้ววันนี้วันเสาร์ วันนี้ที่วัดก็มีงาน ดิฉันก็เลยมา เนื่องจากว่าความจริงแล้วงานในลักษณะอย่างนี้ของ รัชกาลที่แปดนะคะ ดิฉันคิดว่ายังไม่เคยมาร่วมหรือว่าอะไรอย่างไร แล้วก็เลยมา แล้วก็ถือโอกาสอัปเดตให้ชมกันด้วยนะคะ ว่าตอนนี้ ไปถึงไหนแล้ว พอดีอาจารย์ทั้งสามท่านไม่อยู่ ค่ะ ก็ไป ศึกษา <laughs> ในกรุงอัมสเตอร์ดัม ซึ่งว่าความจริงมีความคิดที่ดีมากเลยนะคะ เพราะความจริงแล้วดูเหมือนแบบอาจจะแบบที่เคยพูดว่าปรื๊ดปรื๊ดแต่มันมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้น เพราะมันต้องคิดพอสมควรว่าจะ ทากาวยังไง จะขึง จะตึง จะ แล้วก็ตัดขอบที่สำคัญให้มันเสมอให้มันได้ ดิฉันก็เชื่อว่าบางทีแล้วเนี่ย ในการที่ส่งขนาดส่งส่วนสูงหรืออะไรก็แล้วแต่ว่าเท่านี้เท่านี้ แต่พอมาจริงๆแล้วเนี่ย จะต้องมีการปรับนะคะตัดแล้วถ้าเผื่อตัดแล้วมันสั้นไปแคบไปก็ต้องมีการ ซ่อมนะคะในลักษณะนั้นซึ่งว่าก็ใช้เวลา แต่ถ้าเราเห็นว่าใน ผลงานที่ถึงตอนนี้นะคะก็สวยงาม ทราบว่าในบางจุดนะคะก็จะต้องมี การลงเส้นลงสีเพื่อความคมชัดแล้วก็ให้เหมือน มากที่สุดซึ่งก็ได้เห็นแล้วนะคะสวยมากเลยอย่างเช่นนะคะหน้าโบสถ์ นั้นที่เขาเรียกว่าลงทองหรือเปล่าคะ สวยมากเลยและทำให้ภาพมันเด่นขึ้นมาเลยนะคะแล้วเวลาเรามองไปเนี่ยโอ้โหแบบ มีความรู้สึกว่า จิตมันเป็นกุศลน่ะฮ่า ค่ะและแต่ละภาพแต่ละภาพถึงขนาดว่าบางภาพนี่เราจำได้เลยว่าโอ้อันนี้เป็นท่านใดท่านใดเป็นพระคุณเจ้ารูปไหนอะไรอย่างไร นะคะซึ่งว่า ภาพไม่เป็นแต่ภาพนิ่งแต่ภาพเนี่ยสามารถที่จะสื่อ ให้กับคนที่ดูได้เลยว่าพยายามที่จะสื่ออะไรนะคะซึ่งว่าก็ได้เข้าใจตาม ตรงนี้เลย นะคะแล้วก็ที่ชอบอย่างเช่นที่ว่าข้างบนสุดนะคะที่เป็นพระนเรศวรนะคะที่ชาวดัตช์ในการแต่งกาย ค่ะหรือว่า ขุนนาง ข้าราชการไทยนะคะ ดอกทิวลิปก็เด่นขึ้นมาเลยนะคะแล้วก็มีความคล้าย พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าเพิ่มมากขึ้น จากรูปสเก็ตต่างๆที่เราเคยได้นำมาเสนอ ให้ชมแล้วนะคะ และอย่างพระเนี่ยนะคะเห็นก็โอ้ถ้าเราเคยเห็นอย่างหลวงพ่อหนุนอย่างเงี้ยแล้วก็ ความความทรงจำมันก็จะเพิ่มขึ้นมาและความประทับใจ แล้วก็เรือของ เอ่อ วี โอ ซี นะคะ สวยงามมากเลยประกอบกับ แสง ของโคมไฟที่ทำด้วยกะลามะพร้าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือว่าที่เนี่ยเนี่ยเป็นเอกลักษณ์ของไทยในหลายๆด้านและมีการประยุกต์มีการปรับแต่ง เอามาใช้ประโยชน์และเกิดความสวยงามซึ่งว่า ดูแล้ว อาจจะเดาไม่ออกเลยว่าอันนี้มันเป็นวัสดุตรงไหนอะไรอย่างไร ซึ่งว่า เป็นเป็นผลงานชิ้นโบแดงเลยไหมคะ ไม่เพียงแต่เท่านี้ยังจะมีเพิ่มอีกไปเรื่อยๆนะคะ อย่างเช่นข้างใต้ นี่ค่ะเราจะเห็นว่ามีเหลืออยู่เมตรกว่า นั่นแหละค่ะ ก็ดีค่ะ เพราะว่าเราเวลาดูเนี่ยเราก็จะแหงนใช่ไหมคะ แต่ถ้าเผื่อว่าภาพเนี่ยมาถึงข้างล่างเนี่ยมันก็คงจะแบบ <laughs> ก้มแล้วก้มอีกอะไรอย่างเงี้ยสำหรับว่าคนมีอายุอาจจะลำบากหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นั่นแหละ ก็เป็นไอเดียที่ดีค่ะ แล้วก็ทราบจากคุณบอยว่าว่า ข้างล่างเนี่ยจะเป็นอย่างนี้โล่งๆ หรือว่า มีความคิดอะไรใหม่เพิ่มขึ้นมาไหมนะคะ จากที่ว่าตอนนั้นก็ได้ทราบว่าได้มีการปรับเปลี่ยนแผนการข้างหลัง หลวงพ่อหนุนก็จะมีเป็นภาพของ การเผยแผ่พระพุทธศาสนา เริ่มจากอินเดียเลยไปที่ไทยนะคะ แล้วก็มาสู่ที่ต่างประเทศที่ยุโรปหรือที่นี้เนี่ยมีความเป็นมาอะไรอย่างไร นั่นก็คือเราก็จะได้เรียนรู้ทางด้านประวัติศาสตร์ด้านตรงนั้นตรงกับพระสงฆ์ ค่ะ อันนี้ก็เกี่ยวกับความสัมพันธ์ ไมตรีระหว่างไทยกับเนเธอร์แลนด์ สี่ร้อยสิบห้า ปี ดีค่ะ เรียกว่าถ้าเข้ามาในนี้เมื่อก่อนก็เข้ามาก็จะกราบหลวงพ่อหนุนแล้วก็จะกลับกันแล้วหรืออะไรยังไง แต่ว่าในตรงนี้เป็นที่เล็กก็จริงนะคะ แต่อันนี้ก็ถือว่าเป็นคลังข้อมูลประวัติศาสตร์ มาแล้วจะต้องมีไกด์เลยไหมคะ <laughs> มีคนมาอธิบายก็จะง่าย หรืออาจจะมาชมเองก็ได้ ค่อยๆไล่ไป หรือว่าจะสลับหรือภาพไหนก่อนอะไรอย่างนั้น ก็คิดว่าคงไม่มีคำกำหนดว่าต้องภาพนี้ก่อนนี้ก่อนก่อนอะไรยังไงนะคะ แต่ว่าถ้าได้ทราบว่าความเป็นมา มันก็ต้องเริ่มจากข้างบนเลยอะค่ะ แล้วก็มาเรื่อยๆค่ะ แล้วก็จากตรงนี้ไหมคะ จากตั้งวัด ตั้งวัด แล้วก็ตรงนี้ก็อาจจะ โอ้มันก็ผสมกันเหมือนกันนะคะอ่าถ้ามาแล้วดูทุกภาพเลยค่ะ สิบแปด ภาพ <laughs> ถ้าบอกแล้วเล่าอีกก็โอ้ยเป็นชั่วโมงได้เหมือนกัน เรียกว่ามีเรื่องที่จะคุยกันได้ ถ้าเข้ามาในนี้แล้ว มีอะไรให้ดูหลายๆอย่างนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ ที่ลายไทย ก็จะมาข้างล่างสวยเลยค่ะ ไม่ต้องใช้ wallpaper นะ อ่า ที่นี่ ที่นี่นี่เรียกว่าเทคโนโลยีเนี่ย เข้ายาก อ่า ก็จะเป็นแบบงานฝีมือจริงๆเลยนะคะ ต้องขออนุโมทนาสาธุ ค่ะ ท่านอาจารย์ ศิลปิน จิตรกรทุกท่านและผู้ที่เกี่ยวข้องนะคะ เรียกว่ามีความสำคัญทุกทุกท่านเลย ในการที่จะทำให้งานตรงนี้เกิดขึ้นมาได้ และงานต่อๆไป ก็จะมีไอเดีย เรียกว่าผนัง ในนี้ร้องไห้เลยค่ะ <laughs> ไม่ได้อยู่โล่งๆเปล่าๆ เพราะว่าก็จะมี เอ่อ เรียกว่าเป็นเนื้อนาบุญให้ได้มีอะไรที่สิ่งสวยงาม ดูแล้วเกิด บทสนทนาด้วยกันได้แล้วบอกต่อให้ลูกหลานต่อๆไปนะคะ เนี่ยค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผนังตรงนี้ก็จะมีการคิด ว่าจะเอ่อเอาภาพอะไรมาติดหรือจะวาดหรือจะใส่อะไรอย่างไร อ่าสวยค่ะสวย เอาละค่ะอันนี้ก็เป็นการอัปเดตอีกครั้งหนึ่งจากดิฉันนะคะแล้วเดี๋ยวจะให้ดูมีถ่ายภาพ เอ่อต่างหากไว้อย่างใกล้ชิดด้วยเหมือนกัน และจะเห็นจริงๆว่าโอ้สวยขึ้นเยอะเลย ก็ขอเชิญชวนนะคะ ให้มาชมกับตาตัวเองค่ะ มันก็จะเป็นอะไรที่ประทับใจฝังลึกเข้าไปใน ความทรงจำความรู้สึก ของเราได้เพิ่มมากขึ้น สวยดีค่ะ สวัสดีค่ะ